เลข 8 มีผลอย่างไรต่อพลังงานฮวงจุ้ย เรื่องการนำตัวเลขมายึดโยงกับศาสตร์ฮวงจุ้ย หรือหลักโหราศาสตร์ เพื่อสร้างความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่า ตัวเลขเหล่านั้นมีพลังงานต่างๆ ตามคำทำนายจริงหรือไม่ สำหรับในเรื่องนี้ผมเคยทำบทความและทำคลิปอธิบายไว้แล้วว่า ตัวเลขเป็นเพียงสัญลักษณ์ตัวย่อที่นำมาใช้ในการเขียนบันทึก ในการคำนวณต่างๆ ทั้งในเชิงโหราศาสตร์ และในหลักฮวงจุ้ย สำหรับในหลักโหราศาสตร์ เลข 8 จะใช้แทนราหู ที่จะเขียนบันทึกลงไปในแผ่นดวงชะตา ซึ่งถ้าแผ่นดวงจะต้องเขียนเลข 1 ว่าพระอาทิตย์ เขียนเลข 2 ว่าพระจันทร์ หรือเขียนเลข 8 ว่าราหู ก็จะทำให้พื้นที่ในแผ่นดวงชะตาไม่เพียงพอ จึงต้องใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์แทนดวงดาวต่างๆ แล้วก็ได้มีหมอดูบางท่านได้นำคุณสมบัติที่ได้บันทึกไว้ว่า ราหูมีคุณสมบัติเช่นใด แล้วนำมายึดกับตัวเลข เพื่อไปใช้ในการทำนายตัวเลขต่างๆ เช่น เลขทะเบียนรถยนต์ เลขที่บ้าน เลขบัตรประชาชน หรือเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือ ว่าถ้ามีตัวเลขเหล่านี้อยู่ จะส่งผลไปในทิศทางใด ซึ่งตัวเลขไม่ได้มีพลังงานใดๆอยู่ในนั้น แต่เป็นเพียงเราถูกสะกดจิตจากข้อมูลต่างๆ ที่ถูกนำเสนอออกมา แล้วนำเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตไปยึดโยงกับตัวเลขเหล่านั้น ที่เราได้อ่านคำทำนาย เพราะตัวเลขต่างๆ เป็นเพียงสัญลักษณ์ตัวแทนดวงดาว ที่ใช้ในการทำนายทางโหราศาสตร์เท่านั้น สำหรับในหลักฮวงจุ้ย เลข 8 จะเป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของธาตุดิน ที่สินแสในยุคโบราณใช้ในการลงตารางธาตุในแต่ละยุค โดยเฉพาะหลักวิชาดาวเหินที่มีการเดินดาวต่างๆ ไปในตารางธาตุที่มีทั้งดาวประจำยุค ดาวจรประจำปี หรือดาวจรประจำเดือน ก็จะใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์บันทึกลงไปในตาราง เพราะถ้าบันทึกลงไปในตารางว่าธาตุดินที่มีทั้งเลข 2 เลข 5 และเลข 8 ธาตุน้ำเลข 1 ธาตุไม้เลข 3 และเลข 4 ธาตุไฟเลข 9 และธาตุทองเลข 6 และเลข 7 ตารางธาตุในศาสตร์ฮวงจุ้ยก็จะไม่มีพื้นที่เพียงพอที่จะเขียนเป็นตัวหนังสือลงไป สินแสในยุคโบราณจึงใช้ตัวเลขเป็นสัญลักษณ์ เป็นตัวแทนในธาตุต่างๆ ที่จะต้องบันทึกลงไปในตาราง เพื่อนำมาคำนวณหาค่าพลังงานฮวงจุ้ย แต่ได้มีสินแสบางท่านนำเลข 8 ไปยึดโยงกับสัญลักษณ์ Infinity หรือสัญลักษณ์ที่มีความหมายว่าไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อสร้างความเชื่อว่าเลข 8 เป็นเลขมงคล จะส่งผลให้การเงินไหลเข้ามาแบบไม่รู้จบ จึงนำเรื่องเลข 8 มามโนศาสตร์ จินตนาการด้วยตนเองสร้างคำทำนายออกมาเป็นตุเป็นตะว่า ลายเซ็นต้องมีเลข 8 ลงท้าย โลโก้ต้องมีสัญลักษณ์เลข 8 อยู่ในนั้น จึงจะส่งเสริมความเป็นมงคล จึงทำให้เลข 8 ถูกนำมาใช้ในหลักฮวงจุ้ยมากมาย ทั้งที่เลข 8 เป็นเพียงสัญลักษณ์ตัวแทนของธาตุดินเท่านั้น เลข 8 จึงกลายเป็นตัวเลขทางความเชื่อในหลักฮวงจุ้ยว่า ที่ใดมีเลข 8 ที่นั่นจะส่งเสริมเรื่องการเงิน จึงมีสินแสบางท่านนำเลข 8 ที่เป็นดาวจรประจำปี มายึดโยงว่า ดาวจรประจำปีเลข 8 ธาตุดิน ไปอยู่ในทิศใด ทิศนั้นจะส่งเสริมพลังงานในเรื่องของการเงิน ซึ่งในปี 2568 ดาวจรประจำปีเลข 8 ได้ไปตกอยู่ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ สินแสท่านนั้นจึงได้ออกมาทำนายเป็นตุเป็นตะว่า ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นทิศที่มีพลังของมังกรเข้ามา ให้นำลูกบอลดิสโก้ไปแขวนไว้ในบริเวณนั้น ซึ่งในข้อมูลนี้ทำให้ผมสงสัยในองค์ความรู้ของสินแสท่านนั้นเป็นอย่างมากว่า ดาวจรประจำปีเลข 8 ที่เป็นธาตุดิน แต่ให้นำลูกบอลดิสโก้ที่เป็นธาตุทอง ที่เป็นธาตุลดทอนพลังของธาตุดินไปแขวน และจะส่งเสริมพลังงานของธาตุดินได้อย่างไร ดังนั้นถ้าหากท่านได้รับรู้ในข้อมูลลักษณะนี้ ควรพิจารณาให้ดีว่า การใช้เลข 8 มายึดโยงกับความเชื่อในเรื่องการจัดฮวงจุ้ย ไม่สามารถนำมาใช้ได้เพราะเป็นเพียงความเชื่อเท่านั้น โดยเฉพาะเลข 8 ที่เป็นฮวงจุ้ยยุค 8 ได้หมดยุคลงไปตั้งแต่กลางปี 2565 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากท่านได้รับข้อมูลว่าจะต้องส่งเสริมพลังงานเลข 8 เพิ่มขึ้นอีก นั่นแสดงว่าสินแสท่านนั้นไม่ได้มีความรู้ในเรื่องยุคของพลังงานฮวงจุ้ยแม้แต่นิดเดียว จากที่ผมเคยไปตรวจสอบฮวงจุ้ยแล้วเจอลูกศิษย์ที่เคยเชิญสินแสระดับประเทศไปจัดฮวงจุ้ย และให้นำเลข 8 กับเลข 9 ไปติดไว้ที่ผนัง เมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไปแล้วจะต้องเจอกับตัวเลขนี้ ผมจึงถามลูกศิษย์ท่านนั้นว่าเลข 8 กับเลข 9 ติดไว้เพื่ออะไร ลูกศิษย์เล่าว่าสินแสท่านนั้นให้ติดไว้เพื่อส่งต่อพลังงานฮวงจุ้ยยุค 8 ไปสู่พลังงานฮวงจุ้ยยุค 9 ซึ่งในเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ว่าการนำตัวเลขมาติดไว้ แล้วฮวงจุ้ยภายในบ้านจะส่งผลที่ดีขึ้น หรือการนำยันสติกเกอร์ที่มีตัวเลขต่างๆมาติดไว้ทั่วบ้านและจะช่วยให้พลังงานดีขึ้นก็เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกัน สรุปตัวเลขต่างๆเป็นเพียงสัญลักษณ์ไม่ได้มีพลังงานใดๆแผ่ออกมาจากตัวเลข ตัวเลขไม่สามารถนำมาแก้ไขพลังงานฮวงจุ้ยได้ ตัวเลขไม่มีผลต่อบัตรประชาชน ทะเบียนรถยนต์ เลขที่บ้าน หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพราะตัวเลขเป็นเพียงความเชื่อ ที่เราถูกครอบงำด้วยข้อมูลต่างๆเท่านั้น ครับ